เดี๋ยวพาน้องแฮปปี้ไปอาบน้ำนะครับ น้องจะมี <laughs> น่าจะเป็นเห็บนะ แต่ว่าอยู่ใต้ผิวหนัง เดี๋ยวเราไปอาบน้ำก็จะดูอีกทีนึงจะเห็นชัดขึ้น นะครับ แต่ว่าน่าเจ้าของน่าจะให้ยาแล้วแหละ เพราะว่าเห็บหมัดนิ่ง เห็บหมัดตายละ ตัวมันฝ่อแล้วนะครับ เป็นเห็บหมัดที่ตัวแห้งแล้ว ฝ่อแห้งตาย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอาบน้ำเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ หลังจากที่เราโกนขนให้น้องเสร็จแล้วนะครับ เราเอามาอาบน้ำแล้วก็แช่น้ำยากำจัดเห็บหมัด รวมทั้งใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับ ที่ช่วยในการลดเห็บหมัด ลดผื่นแดงผื่นคัน แล้วก็ปรับสภาพผิวหนังและขน ใช้ได้ทั้งสุนัขและแมวเลยนะครับ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรของทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนติดต่อเข้ามาได้ครับที่ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ หรือว่าสนใจใช้บริการอาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดของทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ ติดต่อเข้ามาได้นัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับ เรามีบริการรับส่งด้วยครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ครับ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจร สุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนด้วยครับ ขอบคุณครับ